อ เมื่อนึกเจอชื่อนี้ในใจ ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมานำพา กับวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ ได้แต่ภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บพระคุณเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณป้าจาญาแล้วก็ขอบคุณพี่น้ำทิพย์แล้วก็พี่นัทคนสวยนะสวยทุกคนเลยนะทุกคนเนาะแล้วก็ตามให้ทั้งสามบ้านแล้วนะคะสันป้าจาญาสันโอ้จัดไปเลยนะครับ ค่ะคุณน้ำทิพย์เดี๋ยวอาบน้ำลอง ลองไปเติมให้ค่ะสันนะโอเคนะครับขอบคุณพี่นัทคนสวยนะครับเนาะที่ไปแบบ ไปเติมหลังคาให้ เนาะทุกคนเลยเนาะมาทักทายกันแล้วก็มาโอมาร่วมกันก็ขอบคุณพี่นัทหลายๆ และก็ขอบคุณปาจาญาหลายๆ พี่น้ำทิพย์มากๆ แล้วก็พระอาจารย์หลายๆเนาะที่มาเป็นผู้โอผู้ลมทักทายให้บ้านน้องเอียงบ่เหงาเนาะอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่ อ่า ทุกคนเคยเห็นคนพันปีไหม <laughs> พี่นัท พี่นัทเคยเห็นคนพันปีไหม ถ้าอยากดูเดี๋ยวน้องเอี้ยงจะพาไปดู คนพันปี พี่นัท เคยอ่าน นะครับ แล้วก็หัวใจกดๆมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับบ้านน้องเอี้ยงนะคะขอบคุณหลายๆเด้อหัวใจรัวๆมาเลยเนาะขอบคุณมากๆเลยที่ส่งกำลังใจให้น้องเอี้ยง ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง เห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่าห่าง แต่อายฮู้บอกว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่าลาง แต่แห้งอกหักบ่มี เส้นทางว่าสวย เคยเคยว่าฉันนะเคยฉัน ปีกล้วย อะไร ปีกล้วยอย่างเนาะบ้านเฮากล้วยน้ำบ่บ้านน้องเอียงเอิ้นกล้วยโบมกล้วยน้ำมาแหละ เนี่ยใครไม่เคยเห็นมาดูนะน้องเอียงพันปีนะน้องเอียงนี่อายุพันปีนะ กินนันยัวอีกแล้วฮะแต่แนวกินอ่างเนาะสุนี่เนาะ
แม่ไปเฉย
ฮะอยู่ไหน
แม่
ได้อะไรมาอีกแล้วตำมะผงอู้แซ่บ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 
ไปมา
เคยค่ะ เคยเคยพี่ฉันพี่นัทเนาะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่นัทคนสวยเนาะค่ะเนาะ
มา
สวยกันทุกคนเลย
อย่ามาแรดพี่จ้ะ
เอาให้พี่นัทมาทานนำกันเด้อทุกคน
แท้แท้ บ่ควันไปเสไปดินว่าวอยู่เส ไปขุดกระปูอ่ะโอ้ยไปอันนั้นวะ
ข้าวปูอย่าง
ไปสิ
มันแถว คนเขา
ขุดมันเผาอ่ะ
คุณหญิงแม่คือสวยที่เขากล้อง เออ <laughs> สวัสดีจ้าแทนคุณแทนคุณ
สวัสดีจ้า
เอิญพี่นัททานหน่อยค่ะ
มากินเด้อ
กินตำบักหุ่งเด้อ กินตำมาคุงเด้อ
ตำบักหุงเด้อ
เช
กินตำบักหุงเด้อได้ผักเกษตรเนาะ
บุกล้ากินนั่นน่ะ
แต่แซ่บแท้น้ำลายแตกนะอยากกินเด้แต่กินไม่ได้ค่ะทุกคน กินอ้างคนโซอีกแล้วนะพวกเธอเนี่ยหาอะไรมาให้ฉันอยากมาอีกอยู่เรื่อยเลย
โซ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราจะกินให้ดู
พี่ไม่อาบน้ำเลย
อ่ะเด้อ
อาบตอนนี้วะ
บัวมาแล้ว
มารอบสองนี่
บัวมาแต่งมหอยเนี่ย
โอ้ <laughs> ทะวงเมื่อแล้วทะวงค่ะ กินทะวง
แล้วเขาจะเขาจะหล่อแล้วมึงไง
รอเหมือบ่แม่ การรอไว้แค่เพี้ยน <laughs> มามามาพี่
โอ้ย
ทุกคนนะคะมากินน้ำแทนคุณค่ะแทนคุณพากินแล้ว
พักก็จนเหี่ยว
แค่เพี้ยนแต่ยำย่ำได้อยู่เด้อ
บ่แซ่บกูว่าอยู่
ข้าวนมสามห่อจ้าพี่จ้าญาโอ้ได้หลายเนาะ
เสแม่เอาออกเลย
หนูเอามือจับมันเอาบวงสุดกินรสเนาะ สวัสดีเพื่อนเจเจสันนะจ๊ะนะสบายดีนะทุกคนนะ กินได้นี่แทนคุณเหียน
เพื่อกูจะลงไปลุยเอาผักอันนี้ได้
เอาอยู่สิ บ่
น้องอีวัน เนาะแม่ผู้สวดกูก็บ่ไป อืมไปแล้วเพิ่นว่า
ไปลุยเอาบ่
อืม
ผักกาดเฉดแดงเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้ำทิพย์
ได้แล้วจ้ะน้อง